สามัญประจำบ้านตอน เฮ้ย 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 ชักกระตุก
ทำไมกินข้าวน้อยจังอ่ะ กินอย่างนี้จะอิ่มเหรอ
ก็ อิ่มแหละ ช่วงนี้ไดเอทอยู่อะ
หาวขนาดเนี้ยแมงวันมีเข้าปากแล้วมั้ง
ทำอะไรอะ
ทำการบ้านอ่ะ
การบ้านหรือเขียนจดหมายหาสาวกันแน่
การบ้านจริงๆจริงๆ
ไม่เชื่อ เขียนจดหมายหาสาวอยู่ใช่ไหม
การบ้าน การบ้าน
กินข้าวก่อนสิ
อ่ะกินก็กินอ่ะ อ่ะ อืมกินแล้วนะ
ประชดเหรอ
ไม่ไปช็อตอีกสิบนาทีต้องส่งแล้วขอทำก่อน เฮ้ย เบลเป็นไรอ่ะลมชักนี่หว่าต้องอะไรเข้าปากแล้วปากกาไม่ได้ สมุด ใหญ่ไปอ่ะโทรศัพท์แล้วกัน เอาไป
หมดยุคคนเป็นลมชักแล้วเอาของเข้าปากแล้วค่ะ
ครับ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
แล้วนี่มาจากทางไหนเนี่ยครับ
อย่าเพิ่งไปสนใจเลยค่ะ มารีบปฐมพยาบาลกันดีกว่า
ครับ
เวลาเราเจอคนชักนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องตั้งสติก่อนค่ะ เตรียมพร้อมที่จะปฐมพยาบาลคนชัก อันที่สองเนี่ยจับคนชักเนี่ยนอนตะแคง เพราะการนอนตะแคงเนี่ยจะทำให้เขาไม่สำลักอาหารที่เขาเพิ่งทานเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยหาหมอนนุ่มๆ มารองไว้ที่บริเวณศีรษะ เวลาชักเนี่ยมันจะมีน้ำลายออกมา การที่นอนตะแคงจะทำให้น้ำลายเนี่ยค่อยๆไหลออกมา ไม่ไปปิดกั้นการเดินหายใจค่ะถัดไปเนี่ยควรจะต้องคลายเสื้อผ้านะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยได้ผ่อนคลาย โดยปกติเนี่ยอาการชักจะเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็จะหายไป ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าเขาชักเกิน ห้า นาที หรือว่าชักซ้ำอีก อย่างเงี้ยต้องพาไปหาหมอค่ะ
อืม ครับผม
สำคัญที่สุด ห้ามเอาอะไรใส่เข้าไปในปากคนชักเด็ดขาด เราเคยอาจจะรู้ว่าคนไข้ชักอาจจะกัดลิ้นตัวเอง จริงๆแล้วเขาไม่กัดลิ้นตัวเองค่ะ การใส่ของแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปในปากมีผลเสียสองอย่าง ถ้าฟันเขาหักและหลุดเข้าไปในคอ อาจจะไปปิดกั้นทางเดินหายใจ คนไข้อาจหยุดหายใจได้เลย หรือถ้าเกิดเขาเราเอาอะไรใส่เข้าไปในปากเขาแล้วมันหัก อาจจะทำให้เป็นแผลขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการ
สามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้าน